เอสาหังพันเตสุจิระปะปินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละพยหังพันเตตัสสะภะคะวะโตธัมมวินะเยปะพัชชังละพยังอุปสัมปทัง ทุติยัมปาหังพันเตสุจิระปะปินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคัจฉามิ ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละพยหังพันเตตัสสะภะคะวะโต ธัมมวินะเยปะพัชชังละพยังอุปสัมปทัง ตติยัมปาหังพันเต สุจิระปะนินิพุตัมปิตังภควันตังสารนังคัจฉามิธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะละพยหังพันเตตัสสะภะคะวะโตธัมมวินะเยปะพัชชังละพยัง
สิบตำรวจตรี นรบดี
นาระแปลว่าอะไร
ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่คนไม่ดีนะ ยิ่งใหญ่
ว่ามัน
อันนี้
แขนขวาแขนขวาแขนขวาเย่
เจ้าพวกคนโสเจ้า
พอดีไม่ดีไม่ดี ว่าตามนะเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
จับ ยกของออกก่อน ให้ ไปเนี่ย บา ถือว่า อัน บางเกต
มา
ทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรม
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี
วิกาละโภชนาเวรมณี
วิกาละปะทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบ สังเกต
ตัตเก
ปัจจะ
อัจฉะ
อัจฉตะเคธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโรอัจฉตะเคธา
อัจฉะอัจฉะ อัจฉะ
อัจฉตะเคธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโรอัจฉตะเคธานิเถโรไมหังภาโรอหัมปิเถระสะภาโร
ท้าย
ไม่ได้ไม่ได้ ถ่ายรูปไม่ได้
ขยับเข้าไปหน่อยขยับเข้าไปหน่อย คนถ่ายรูปออกได้เลย
อยันเตปัตโต
เอามา
อามะพันเต
อยังสังฆาติ
อามะพันเต
อยังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
อยังอัตรวาสโก
อามะพันเต
อัจฉามุมิโอกาเสติทาหิ
ไปยืนโน่น
อยู่ตรงกล้องข้างกล้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเตภะเตสังโฆ ปัทถธโม อายสมะโตปัญญาวชิรสังอุปสัมปทาเปโก ยันติสังฆสะปตะกลังอาหังพัทธธรรมังอนุสาสยัง สกาโล ยังชาตังตังสังฆมัชเชตุชันเต สันตานาทิติวัตพังอสันตานาทิติวัตพังมาโตวิชาเต มาโตมาโตโหเต เอวันตังปุจิสันติสันติเต เอวรูปังอาภาชาตุสัง
นัตถิพันเต
ปันโต
นัตถิพันเต
กิลาโสวะ
นัตถิพันเต
โสอโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโน
นัตถิพันเต
มานุโสอเต
อามะพันเต
ปุริโสอเต
อามะพันเต
อุทิโสอเต
อามะพันเต
อานันโนเส
อามะพันเต
นาหิราช โต
อามะ ภันเต
Anuññātosi mātāpitūhi.
Āma bhante.
Paripuṇṇavīsativassosi.
Āma bhante.
Paripuṇṇante pattacīvaraṃ.
Āma bhante.
Kinnāmosi.
Ahaṃ bhante Bhaddadhammo nāma.
Ko nāma te upajjhāyo?
Upajjhāyo me bhante āyasmā Paññāvajiro nāma.
Bhante saṅgho Bhaddadhammo āyasmato Paññāvajirassa upasampadā peto anussittho so mayā yadi saṅghassa pattakallaṃ Bhaddadhammo āgaccheyya āgacchahī. Saṅghaṃ bhante.
Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāmi. Ullūpatumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi
bhante.
Bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi. Ullūpatumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāmi. Ullūpatumaṃ bhante saṅgho anukampaṃ upādāya.
Upāseyya upasampanno saṅghena Bhaddadhammo āyasmatā Paññāvajirena upajjhāyena khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. มีอะไรมาประเคนได้เลย
อาจาริโย
ไว้เลย
ของข้าพเจ้า
ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ประเคน ประเคน เนี่ย ประเคนนี้ก็ได้ ประเคนเลย ได้ Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
อ่านะครับ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มได้ครับ สอง สาม เดี๋ยวนะครับ ขอแก้มนะครับ หนึ่ง สอง คุณย่าครับ คุณย่าครับหนึ่ง
แม่
สอง
มองกล้องค่ะ
หนึ่ง สอง สาม ครับ สอง สาม อีกครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ นะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato tassa. Itipi so bhagavā anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo savakasaṅgho, ujupaṭipanno ปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปะ
ได้เลย
ลานิ
แล้วก็มาหยิบขนมที่ลุงแม่
ราติเรกมภิโยจิต
ลุงตองครับ เรียบร้อย
สั
ตักไปเรื่อยๆครับ
พ ราติงโก ปนารวกมาคมทาสยาคังคัน สุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต จะภวตุเต ชยมังคลานิ กิเรงขจวรังอธิมาตโพตังภาวากิจาคมสัน วสุทัตวาน
วางไว้เนี่ยครับวางไว้เนี่ยครับ
กาตพุทธ
วางไว้เลยวางไว้เลยครับวางไว้เลย
เอว กาภินิยาจินจายโททวจัน
หันลูกนู้นก็ได้ครับ เอามึงก็ใจ
ชนะกาย
กูใส่กันได้เพื่องแล้ว
มา เจสันเต
ไม่ได้แล้ว
นะโส มาวิธิน จิตวามุนินโทตันเต จะสะภวตุเต ชยมังคลานิปัจจังเวยมติสัจจกวา
เอาเรียบร้อยนั่นเอา
แล้วปากมันนะ
วางไว้แล้ว
เมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ทิโย วิวัชชันตุสัพพะโร เต ชะ พุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วันติอายุวันโน สุขัง พลังเต อา วิชัยโย โห หิชัยยาสุชัยมังคะเลอปราชิตบัลลังเก สีเสปะทวิโก คะเล อภิเส เก
สัพพพุทธานัง อัคคาป โต ปะโม ทะติสุนัขข ตังสุมังคลังสุปะ ปาตังสุ วัติตังสุขโน สุโม โต
อ้าวผอมาด้วยเนี่ย โอ้ยบอกคุณนายบอกเดี๋ยวบอกให้ผอเชิญผอมาหน่อย
กราบลาพระพร้อมตั้งวัดพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
บันทึกไว้ดีๆเลยนะ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นั่นแหละทางได้ดีเลยนะ
นี่ไงนี่เอาทางนี้ทางนี้เอานี่ถ่ายสิเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วโชคดีมีชัย
เป็นที่ระลึก
มี
FC
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยทุกคน สาธุสาธุ
ทางได้ช่วยหน่อยดิครับ